30 กว่า ตรวจมะเร็งเต้านม แต่พอไม่รักษาดีกว่า ก็ศึกษาดูว่ามะเร็งไม่ควรจะทานอะไรบ้างอะไรเงี้ยเราก็ควบคุมเรื่องอาหารแล้วก็อยู่มาได้เรื่อยๆ โดย ก้อนมันเริ่มโตขึ้นจนเรารู้สึกได้ชัดเจนมากเข้าโรงพยาบาลบ่อยก็คือเป็นไอหรือว่าเป็นหวัดติดหวัดง่ายคืออาหารไม่ได้แล้วก็ปากสองข้างนี้จะเปื่อยมันโตในที่สุดครับมันระเบิดออกมาว่าน่าจะใกล้ตายแล้ว พอทานได้สัก3 วันเราก็รู้สึกว่าเราไอน้อยลง เจ็บคอน้อยลง
มะเร็งต่อมน้ำเหลืองค่ะ ก็มีการรักษาเคมีบำบัดเพื่อดามกระดูกให้อยู่กับที่เคมีบำบัดครบ 8 คอร์สแล้วปรากฏว่ากระดูกก็ยังไม่ติด ซึ่งทางคุณหมอทางกระดูกเขาก็ให้ไปฉายแสง เขาบอกว่าการฉายแสงด้วยรังสีที่พลังไม่มากเนี่ยจะทำให้กระตุ้นมันกระดูกให้งอกขึ้นมาได้ แต่ว่าเมื่อฉายแสงครบ 20 ครั้งแล้วกระดูกก็ยังไม่งอกอยู่ดี เรากระตุ้นแบบนี้แล้วไม่งอกก็ใช้วิธีผ่าตัด ซึ่งไอ้ตรงช่วงเวลา 3 เดือนเนี่ยค่ะ มันก็เป็นจุดเปลี่ยนว่าเป็นมะเร็งตับเขาไม่แนะนำให้ใช้นวัตกรรม ปรากฏว่ามันมีกระดูกงอกขึ้นมา
ฉันอ้อมายนค่ะ ตอนนั้นอายุประมาณ 30 กว่า ตรวจมะเร็งเต้านม แต่พอไปตรวจก็แจ็คพอตเลยคำไปแป๊บเดียวก็เจอ เป็นมะเร็งเต้านมก็ตกใจ กลับมาบ้านตั้งสติว่าจะทำยังไงดี ไม่คิดว่ามันจะมีการเจ็บปวดอะไร เราก็เลยว่าตัดสินใจว่าไม่รักษาดีกว่า ก็ศึกษาดูว่ามะเร็งไม่ควรจะทานอะไรบ้างอะไรเงี้ย เราก็ควบคุมเรื่องอาหารแล้วก็อยู่มาได้เรื่อยๆโดยใช้ชีวิตปกติเลยไม่เคยพบแพทย์อะไรเลยแม้แต่ครั้งเดียวแต่ประมาณสัก5 ปี ก้อนมันเริ่มโตขึ้นจนเรารู้สึกได้ชัดเจนเราก็ ไม่ยังไงก็ไม่ไป เพราะปกตินี่เคยเห็นคนเป็นแล้วไปทำด้านแพทย์แผนปัจจุบันเนี่ยทุกอย่างเขาก็แย่ลงบางคนก็ไม่อยู่ เราก็คิดว่าไม่อะยังไงตายก็ตาย อยู่มันไปแบบนี้ เราก็ดูแลของเราไปปกติก็ไม่เครียดกับมันมาก แล้วเต้ามันก็เริ่มโตขึ้นถึงตอนนั้นบริเวณข้างใต้นี่จะเกิดเป็นแผลพุพองขึ้นมา พุพองเป็นเหมือนสีแบบช้ำเลือด พอเต้าโตขึ้นมาเริ่มอึดอัดเริ่มอึดอัดข้างใน จุดที่เต้าบางที่สุดใช้ ไม้จิ้มฟันจุ่มแอลกอฮอล์แล้วก็มาเขี่ยให้มันแตกออกมา เต้ามันก็ยุบลง ตอนแรกเราก็ดีใจว่ามันยุบแต่พอผ่านไปมะเร็งมันแอนตี้กับตัวเราแบบอย่างหนัก แล้วจากนั้นมันก็เจาะไม่ได้หาทางรอดให้ตัวเอง พยายามจะอยู่ให้นานที่สุดเท่าที่ทำได้ คือมันเจาะไม่ได้แล้ว ก็เลยปล่อย แล้วจากนั้นอาการข้างเคียงมันก็จะเกิดขึ้น จะป่วยบ่อยมาก เข้าโรงพยาบาลบ่อยก็คือเป็นไอหรือว่าเป็นหวัดติดหวัดง่าย คืออาหารไม่ได้ แล้วก็ปากสองข้างนี้จะเปื่อย คือทุกอย่างมันจะแย่ลงผิวแล้วก็เหลือง พอกำมือเนี่ยแทนที่เป็นสีเลือดมันก็กลายเป็นสีเขียว เลือดในตัวมันจะไม่มี คือทุกอย่างมันแย่ลง จน เดินขึ้นบันได ได้แค่3ขั้นเราเดินจะไม่ไหวแล้วคานก็ไม่ไหว จากนั้นก็ปล่อยบอกว่านี่ปล่อยแล้วนะบอกว่าไม่เจาะแล้วนะคือปล่อยให้มันโตในที่สุดครับมันระเบิดออกมา มันเริ่มแย่ลงสามีบอกว่าทนทนสู้ๆสักวันหนึ่งต้อง มียาดีที่มันไม่ต้องคีโมไม่ต้องฉายแสงให้เราอดทนก็บอกว่ามันคงไม่มีแล้วล่ะ ตอนนั้นคือเราคิดว่าน่าจะใกล้ตายแล้ว พอดีบังเอิญสามีได้ดูทีวีแล้วก็เลยไปค้นสามีค้นหาดูสามีก็ไปหาซื้อมาแล้วก็บอกว่าลองทานหน่อยก็บอกว่ามันไม่ได้แล้วแหละคงไม่ทันอ่ะสามีก็บอกว่ายังไงก็ต้องลองต้องลองให้ได้เพราะว่า มันอาจจะช่วยให้เรารอดได้ก็เลยทดลองทานพอทานได้สัก3วันเราก็รู้สึกว่าเราไอน้อยลง เจ็บคอน้อยลงมันเป็นไปได้ยังไงเนี่ยทุกอย่างมันกลับมาโดยที่เราไม่ต้องทำอะไรเลยร่างกายก็กลับมาแข็งแรงเราก็งงเหมือนกันว่ามันเป็นไปได้ยังไงเนี่ย จนประมาณสัก5 เดือนก็พาออกไปเที่ยวข้างนอกก็ไปได้ฝากถึงทุกท่านที่เป็นมะเร็งอยู่เราต้องใช้ชีวิตอยู่กับมันให้ได้เราต้องมั่นใจเราต้องสู้ได้เราต่อสู้กับมันโดยที่ไม่ต้องไปวิตกกังวลเกี่ยวกับการที่เราเป็นมะเร็งเป็นก้อนเนื้อหรือเป็นอะไรอย่าไปใส่ใจกับมันมากเราใช้ชีวิตประจำวันของเราปกติไปแล้วก็หาวิธีรักษาดูแลสุขภาพเราให้ดีเรื่องอาหารเรื่องการออกกำลังกายที่สำคัญคือกำลังใจจากคนรอบข้างจากคนที่เรารักค่ะ
สวัสดีค่ะดิฉันชื่อสุภัสราเอมเอกนะคะอายุ 54 ปี มีประวัติเป็นมะเร็งต่อมน้ำเหลืองค่ะก็มีการรักษาเคมีบำบัดเมื่อให้เคมีบำบัดไปเข็มแรกปรากฏว่าก้อนบวมที่ขาเนี่ยมันยุบลงแต่ว่าที่ทำให้รู้สึกน่าตกใจก็คือว่าช่วงนั้นสังเกตว่าจะมีแมลงวันมาตอมที่ปลายนิ้วเราแล้วเราจะกระดิกเท้าให้ไล่แมลงวันปรากฏว่าเรากระดิกเท้าแต่ปลายเท้าเราไม่กระดิกสรุปว่าครั้งนั้นเนี่ย กระดูกขาเราขาดไปแล้วเพราะว่าตอนแรกที่มันอยู่ได้มันอยู่ได้ด้วยก้อนของมะเร็งช่วยพยุงอยู่ซึ่งตอนนั้นต้องผ่าตัดเพื่อดามกระดูกให้อยู่กับที่ต้อง เลื่อนเวลาสำหรับการให้เคมีบำบัดออกไปอีกเมื่อรักษาด้วยเคมีบำบัดครบแล้วจะทำให้กระดูกเนี่ยติดขึ้นมาได้เคมีบำบัดครบ8คอร์สแล้วปรากฏว่ากระดูกก็ยังไม่ติด ซึ่งทางคุณหมอทางกระดูกเขาก็ให้ไปฉายแสงเขาบอกว่าการฉายแสงด้วยรังสีที่พลังไม่มากเนี่ยจะทำให้กระตุ้นมันกระดูกให้งอกขึ้นมาได้แต่ว่าเมื่อฉายแสงครบ20 ครั้งแล้วกระดูกก็ยังไม่งอกอยู่ดีเรากระตุ้นแบบนี้แล้วไม่งอกก็ใช้วิธีผ่าตัดไปติดตามอาการกระดูกก็ยังไม่ติด ซึ่งตอนนั้นก็รู้สึกท้อว่าเรารักษามานานมากแล้วเหนื่อยกับการมาหาหมออยู่บ่อยๆมากๆเลยก็เลยบอกคุณหมอว่าขอเลื่อน การผ่าตัดออกไปหน่อยได้ไหมคุณหมอก็ให้เวลา3เดือนซึ่งไอ้ตรงช่วงเวลา3เดือนเนี่ยค่ะมันก็เป็นจุดเปลี่ยนว่าในช่วงนั้นก็พอดีได้เจอกับคนที่เขาเป็นมะเร็งตับเขามาแนะนำให้ใช้นวัตกรรมของแอปโก้พอไปดูก็ตัดสินใจใช้2สัปดาห์เนี่ยรู้สึกเลยว่าตัวเองเบาสบายขึ้นรับประทานอาหารได้เยอะขึ้นอร่อยขึ้นนอนหลับคุณหมอติดตามอาการเรื่องของกระดูกเพื่อจะเตรียมผ่าตัด ปรากฏว่ามันมีกระดูกงอกขึ้นมา แต่คุณหมอบอกว่าเท่านั้นยังไม่พอก็ขอ อีกสัก6เดือนปรากฏว่า6เดือนไปตรวจกระดูกงอกขึ้นมาเต็มหมดเลยไม่ต้องผ่าตัดนะคะ แล้วในส่วนเรื่องของมะเร็งก็มีการตรวจติดตามด้วยเรื่องของ MRI CT สแกนและโบนสแกนปรากฏว่าตอนนี้เนี่ยร่างกายก็ปกติดีทุกอย่างค่ะ
ภูมิบำบัด นวัตกรรมล่าสุดที่จัดการกับเซลล์มะเร็งได้ ด้วยประสิทธิภาพสูง ปลอดภัย ไร้ผลข้างเคียง
ปัจจุบันการรักษามะเร็งด้วยภูมิคุ้มกันบำบัดที่ปลอดภัยกว่าเคมีและรังสีบำบัดเริ่มได้รับการยอมรับและใช้กันมากขึ้น วิธีการคือการนำเลือดออกจากร่างกายของผู้ป่วยไปเพาะเพิ่มจำนวนของ Killer T Cells หรือ NK Cell อย่างใดอย่างหนึ่งนอกร่างกายแล้วฉีดกลับเข้าสู่ร่างกายผู้ป่วยเพื่อกำจัดเซลล์มะเร็งแต่วิธีการนี้มีค่าใช้จ่ายที่สูงมากเกินกว่าที่ผู้ป่วยทั่วไปจะสามารถเข้าถึงได้ และการปรับเพิ่มหรือลดประสิทธิภาพก็ไม่สามารถทำได้อย่างสะดวกและปลอดภัย จากการวิจัยของศูนย์วิจัยมังคุดไทย Mangosteen Research Center Thailand หรือ MRCT ร่วมกับศูนย์วิจัยเทคโนโลยีชีวการแพทย์พบว่าเม็ดเลือดขาวทั้งสองชนิดสามารถกระตุ้นให้เพิ่มขึ้นได้ด้วยสารธรรมชาติที่มีอยู่ในมังคุด โดยพบว่าน้ำมังคุดจากศูนย์วิจัยมังคุดไทยหรือ MRCT มีสาร GM1 และโพลีแซคคาไรด์ที่กระตุ้นให้ NK เซลล์มีประสิทธิภาพในการกำจัดเซลล์มะเร็งเพิ่มขึ้น และยังเพิ่มอานุภาพ Killer T Cells ด้วยการกระตุ้นอินเตอร์ลิวคิน 9 และอินเตอร์ลิวคิน 18 จากข้อมูลดังกล่าวเมื่อใช้ร่วมกับงานวิจัยสารสกัดแคปซูลของศูนย์วิจัยมังคุดไทยหรือ MRCT ที่กระตุ้นการเพิ่มจำนวนของ Killer T Cells ให้เพิ่มอานุภาพมากยิ่งขึ้นด้วยการกระตุ้น TH1 และ TH9 และกระตุ้น TH17 มากกว่าหลายเท่าจึงทำให้ Killer T Cells เพิ่มอานุภาพในการกำจัดเซลล์มะเร็งมากยิ่งขึ้น ด้วยเหตุนี้จึงทำให้งานวิจัยของศูนย์วิจัยมังคุดไทย หรือ MRCT สามารถเพิ่มประสิทธิภาพ Natural Killer Cell และ Killer T Cells ขึ้นพร้อมๆกันภายในร่างกาย เซลล์ทั้งสองจึงช่วยกันกำจัดเซลล์มะเร็งอย่างปลอดภัย และยังมีค่าใช้จ่ายน้อยกว่า ทั้งยังสามารถปรับประสิทธิภาพให้เพิ่มขึ้น หรือลดลงได้ตามต้องการ